สบายดีทุกคน มื้อนี้สาวหล้าก็พามาเลาะตลาดเช้าอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้มาเลาะแต่หึงเลย แต่ได้มื้อเลย มื้อนี้พาทุกคนมาเลาะอีกแล้ว เป็นมุมทางในตลาดขายเครื่องสำอาง
แล้วอันเล่นเครื่อง
ไปซื้อของกินให้ลูกสาวกับลูกชายไปโรงเรียน ซื้อของกินสุก จักสิมีหยังเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย ซื้อข้าวแน่ มีของกินหลายแนว ไข่ดาว ไข่เค็ม ผัดปลาเปรี้ยวหวาน ขั่วกุ้ง มีครบทุกอย่าง ใช้ถุงสองถุงเขา ถุงละ 5
มีมาขายสามถุง 10
กุ้งหาขายได้ก็จะว่า กุ้งหาขายเนี่ยได้ก็
ไม่กุ้ง
เอาไข่ดาว
เขาบ่ให้ไผ เขามีมาให้มัน
ไข่ดาวสองหน่วย
เขาขายหัวหนึ่ง
สิซีอิ๊วใส่ให้เลยเด้อ ไข่ดาวสองอัน
เขาห้องใส่แซวๆ
กุ้งเอา 20 พันก็พอแหละ คนละสองโต ทอดหมูกะอั่วหวาน อั่วเค็มก็มีเนาะ อั่วปลาหมึกก็มีฮะ เป็นแต่แซ่บนะทุกคนเนาะ
อย่ามัน
ไข่ดาว สิดน้ำปลาใส่ให้เลยนี่ สิดน้ำซีอิ๊ว เออ เอาโตสุกหั่นแหละ เอาโตสุกหั่นแหละ สิดซีอิ๊วใส่ให้เลยเนี่ย เอากุ้งหา 20 พันเด้อ ขายของกินสุกอยู่ข้างในนะทุกคนเนาะ มีทั้งร้านขายเฝอ ขายน้ำหวานก็มี ซื้อน้ำผักหนอกนี่ น้ำผักหนอก ขายเท่าไรล่ะ
ราคาเดียว พอดีกินได้เนาะ
แม่น พอดีแซ่บ <laughs> มีปั่นลายแนวนะทุกคนค่ะหาดเพิ่น หาดขายน้ำปั่นปั่นผักหนอกสลาซื้อ พาทุกคนมาซื้อไข่เนาะแล้วก็ซื้อคำ แล้วและไข่ฮะ เงินหวานเบิดเลย
หืม
ไข่ลูก งามๆ ลูกผู้ที่ห่อเนาะ เป็นเท่าไหร่ หน่วยละ6,000 กีบ
อย่าเบิ้ลนอกกันเลย ว่าเข้าไปเบิ้ลเขา
เฮ้ย หางคือไหนแทนฮะ
คนทุกใหญ่เด้อ สามารถ
ผู้ดังเลยสะ
สามารถเช่าหา ยัง หา10,000อีเท่า
สองอันนี้50
โอ้ย เทวดา
<laughs> ถามผู้ดัง 50
ว้าวกัน เอา30เอายังหมัดเดียว มันกระเทินตั้มซัก
เจ้าสิรุดให้ละ5,000เจ้าบ่ขายข่อยสิไปกิน
เอาเว้ยเฮ้ย เราก็ขาประจำมึง
<laughs> อ้าวเราบ่อยากได้เด้ซะเราบ่อยากได้เด้ซะ
แล้ว เอาเลย
กระดูกคือหลายแต่มื้อนี้ฮะบ่
อ้าวอีกลงสองตัว
เท่าใดหูดังหา20,000บ่
ขาติดตาม หา10,000ได้หันเถาทาง
หูดัง50,000อันเดียวค่ะ
รีดเอาได้หันเถา
ก็แล้วมื้อหน้าจังกินซะ
ขมองยังเด้อขมองเด้อ
มื้อหน้าได้2อัน3อัน50มื้อบ่ได้อันเดียว50ก็ลุบเลย
นี่ดีอันดี แล้วไปเลยเฮ้ยเครื่องตัวผูกลูกสาวไปไว้อยู่แจผูก ไม่ไหวอีกอย่าง
ลิ้นกะโล60บ่
นี่นะลูกแปะซี
อ้าว
มันแบบมันเขาบริอันเอาเหงามันออกเลยคือ
ลิ้นเพิ่นงามงามใส่เครื่องในบ่ฮะ
แล้วเฮ้ย
มื้ออื่นบ่ใส่เด้อคำใส่มื้อนี้ฮะ
โอ้ย อ่ามีผักแล้วด้วยท่อ250,000ดิถ่ายไปเถอะทีบหนายังบริทาแป้ง
เอาของบ่ทาเนาะทาเลยได้ทาเลยได้
เอาหนาสดอีก
บ่ได้รุดคือเก่าบ่อันนี้ฮะ
รุดก็ได้ได้เท่า
โอ้ยก็ไงซ้ำเก่าหั่นแหละ 30 ก็บ่ได้บ่เฮ้ย
บ่ได้อยู่ ตัวนั้นมันต้นกล้วยทึกใหญ่
2 อัน 50มาเด้อไผสิมาซื้อ
ช่วยเขาเล่นมาหามา
ซื้อสิ ป้าหนังเค็มหลายดีเนาะทุกคนเนาะ
ลุกเลยดิลุกเลยได้เลยได้อันลงทุนชัก มาคุมหาโชคหนึ่งก็8,000คือ
ปิ้งไก่บ่เฮ้ย มีแต่ปิ้งหมู ของกินเพิ่นเป็นแต่แซ่บเนาะทุกคนเนาะ ป้ามาหุ่งคืองามแท้นะฮะ เมื่อเท่าไรจ๊ะ อยู่ทางเทิงฮะ
เออทั้งเทิงอ่ะเจ๊
บ้ามือไหนน้อยกูนี่เจ็ด เฮ้ย รุดบ่ได้บ่ รุดบ่ได้บ่ มาหาแม่ค้าคนสวยเนาะ ลายแนวเลย
อันสามบะ
อันนี้
ปลาทูบ่มีบ่
ปลาทูเบิร์ด
แม่ค้าก็งามมะลีเนาะทุกคนเนาะ
ก็มางาม
<laughs> ยังบ่มีผู้บ่าว ตีนค่ะเท่าไรตีนค่ะ
50อันนี้เอาให้แล้ว
มันขี้ไล่ได้คุณน้อง
มันกี่ไร่ใช่ไหมมันงาม
เออหิบเอาซะมันบ่ได้ฮอดโลได้นะฮะ
บ่ฮอดกับพี่
ผักบ้งเฮาได้เลย
บ่ฮอดอันนี้4 กรัมเออวัน4 กรัมมา8 กรัม
เออ4 กรัม <laughs> สี่
รับ3อันนี้3แล้ว
เออเอางามๆเด้อขาค่ะ อย่าเอาน้อยอย่าเอาใหญ่เอาพอดีเด้อจ้า
งามเลย
เอางามๆเด้อ ไม่ค่ากับคนงามต้องเอาปลาให้งามๆ
งาม
เรื่องตลาดสดเนาะทุกคนเนาะ มาซื้อเครื่องขาย หมักบัวคือมาลายแทนน่ะเนาะ <laughs> หลายอีหลีหมักบัว เฮาซื้อแล้วน้ำมันแม่นะ
เอาบ่แม่เอาบัวค่ะ
ซื้อผักซื้อสลัดนี่มัดเท่าไหร่ฮะ
เอาบ่ล่ะ 5,000นะ
อันไหนดิ
นี่เครื่องโล20,000ก็ได้
เอาเครื่องโลเฮายังอยู่ อันนี้ดิ
มาหา
ผักบัวไปสั่งกันเนี่ย
หมดเลย
เฮาบ่อยากได้
บัวน้อยก็มีหัวเป็นหัว
ในสิได้
แล้วลุ่มๆฮะ
เอาเลือกให้เฮาหน่อย
มันหัวขาวมันต่างกันเนาะ 10,000เอ้ย
อันนี้บ่
เออนั่นแหละหัวขาว
มันเบิดแล้ว มัดหาบ่หรือเท่าใด
ยังหลายหัวอยู่5,000
ได้แต่20,000นั่นแหละมันเบิดเลย พอแหละเอาไปอันนั้นซื่อๆ มัดหาได้แต่หาบ่เอ่ย
เดี๋ยวจะหา
ถ้ามันถือกันบ่จังกินเนาะ <laughs>
มันถือ ก็ถือชุดแล้วก็5,000เท่านั้นละ
ถือเลยบ่
เออ
ซื้อสลัดกรอบไปกินแซ่บเด้ฮะ เห็ดบดก็งามเลยเนาะทุกคน คนก็บ่หลายปานใดเกี่ยวข้าว เห็ดบดก็อ่อนคักเลย ปลาดุกนา งามมาเลย
กบใหญ่
กบใหญ่อีก คือบ่มีไผมาขายเครื่องเนาะเกี่ยวข้าว
มีแต่กูดมีแต่กูดมีแต่กูดกัน
คลิปนี้สาวหละก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ